เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่วัดมัชฌิมวาทพระอารามหลวง สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีได้จัดกิจกรรมวัฒนธรรมอาสาทำความดีทั้งแผ่นดิน เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งดำเนินการพร้อมกันทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ซึ่งจังหวัดอุดรธานีได้ร่วมกันล้างทำความสะอาดบริเวณพระอุโบสถ วัดมัชฌิมวาทพระอารามหลวง โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีกำหนดจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เพื่อส่งเสริมให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่า ร่วมกันทำความดี ถวายพระราชกุศล แสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ นำหลักธรรมคำสอนทางศาสนามาใช้ในการดำเนินชีวิต สืบสานวัฒนธรรมอันเกี่ยวเนื่องกับสถาบันหลักของชาติ และเสริมสร้างความรักความสามัคคีของประชาชนในชาติให้มั่นคงยั่งยืนสืบไปค่ะ